บึงโขงหลงในปัจจุบัน เดิมในอดีตเป็นที่ตั้งเมืองชื่อรัตภานคร มีพระอือลือราชาเป็นผู้ครองนคร พระองค์มีมเหสีชื่อนางแก้วกัลยา และมีพระธิดาชื่อพระนางเขียวคำ ต่อมาเมื่อพระนางเขียวคำเจริญวัย ก็ได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสามพันตา และได้ประสูติพระโอรสชื่อเจ้าชายฟ้ารุ่ง เนื่องจากในยามที่พระโอรสประสูตินั้น ปรากฏแสงท้องฟ้าสว่างไสวปานรุ่งอรุณใหม่ เจ้าชายฟ้ารุ่งเติบใหญ่เป็นบุรุษรูปงาม ทรงปัญญาล้ำเลิศ รอบรู้ในศาสตร์ทั้งปวง จนประชาชนต่างพากันยุกย่องว่าพระองค์ คือผู้จะนำพาเมืองรัตภานครให้รุ่งเรืองต่อไป ณ เมืองบาดาล พระนางนาครินทรานี ซึ่งเป็นพระธิดาของพญานาคราชแห่งเมืองบาดาล ได้ยินเรื่องราวของเจ้าชายฟ้ารุ่งก็รู้สึกสนใจ พระนางจึงได้แปลงกายเป็นมนุษย์ ติดตามเฝ้าดูจนมีดวงจิตเสน่หา ในที่สุดทั้งสองก็ได้รู้จักกัน และเข้าพิธีอภิเษกสมรสอย่างยิ่งใหญ่มโหฬารทั้งเมืองบาดาลนาคนครและเมืองมนุษย์ โดยมีการเฉลิมสมโภชเนื่องในพระราชพิธีฉลองการอภิเษกสมรสถึง 7 วัน 7 คืน เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างพญานาคราชและพระเจ้าอือลือราชา เจ้าชายฟ้ารุ่งและพระนางนาครินทรานีครองรักกันมาเป็นเวลา 3 ปีด้วยความสุข แต่ก็ไม่สามารถจะมีบุตรสืบสายสกุลได้ เนื่องจากชาติกำเนิด จึงทำให้ความโศกเศร้าบังเกิดขึ้นกับท่าน และพระญาติทั้งสองฝ่าย ต่อมาพระนางนาครินทรานีเกิดประชวรทำให้ร่างกายของพระนางที่แปลงเป็นมนุษย์กลายสภาพเป็นหน้าตามเดิม โดยข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วกรุงรัตภานครและเมืองใกล้เคียง และถึงแม้พระนางนาครินทรานีจะร่ายมนต์ให้ร่างกลับเป็นมนุษย์ แต่พระเจ้าอือลือราชา พระบรมวงศานุวงศ์และประชาชนก็ไม่พอใจ จึงได้รวมกลุ่มขับไล่พระนางนาครินทรานีให้กลับสู่เมืองของพระนาง โดยได้แจ้งให้พญานาคราชพระบิดามารับตัวกลับไปยังบาดาลพิภพ ก่อนกลับไปสู่บาดาลพิภพ องค์พญานาคราชได้ขอเครื่องราชกกุธภัณฑ์ของตระกูลพญานาคราชคืน พระเจ้าอือลือราชาไม่สามารถคืนให้ได้ เนื่องจากนำไปแปรสภาพเป็นอย่างอื่นแล้วทำให้พญานาคราชและพระญาติฝ่ายนาคราชโกรธมาก ให้กองทัพของพญานาคราชเข้าทำลายถล่มเมืองรัตภานครจนล่มจมทั้งเมือง รวมถึงประชาชนพลเมืองก็ไม่มีใครรอดพ้นจากฤทธิ์พญานาคราชได้ พระนางนาครินทรานีทราบข่าวก็ขึ้นมาตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่งผู้เป็นที่รัก จนถึงแม่น้ำสงครามก็ไม่พบ จึงกลับเมืองบาดาล เมืองรัตภานครได้ถูกพญานาคราชถล่มกลายเป็นบึงหลงของ ต่อมานานเข้าก็เพี้ยนกลายเป็นบึงโขงหลง และวัดที่เหลือ3วัดก็คือวัดดอนแก้ว วัดดอนโพ และวัดดอนสวรรค์ ตามเส้นทางที่พระนางนาครินทรานีตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่ง คือห้วยน้ำเมา ส่วนพระอือลือราชาไม่ได้สวรรคตไปกับเหตุการณ์ทำลายเมืองนี้ด้วย แต่ถูกพญานาคราชจับตัวไว้ พร้อมกับสาปให้พระอือลือราชากลายร่างเป็นพญานาคราช เฝ้าอยู่ณบึงโขงหลงชั่วนิรันดร์จนกว่าจะมีเมืองเกิดใหม่ในดินแดนแห่งนี้ จึงจะล้างคำสาปของพญานาคราชได้ ปู่อือลือนาคราชราชาจึงเป็นผู้เฝ้าดูแลสถิตณบึงโขงหลงอยู่จากนั้นสืบมายาวนาน ตราบจนเกิดจังหวัดบึงกาฬซึ่งเสมือนบังเกิดเมืองใหม่ คำสาปของพญานาคราชที่มีต่อพระเจ้าอือลือราชาจึงจะสิ้นสลายไป และถึงเวลาสร้างบุญบารมีอีกครั้งของปู่อือลือราชาต่อมหาชนผู้มีจิตศรัทธานั่นเอง